IMTEAC Model หรือ IMTEAC Model เป็นรูปแบบในการจัดการความรู้ด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านเว็บบล็อกนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนในระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอนุบาล ประถม มัธยม หรือในระดับอุดมศึกษา รวมถึงใช้ในการจัดการอบรม ให้โดนใจผู้เข้าอบรมได้ รวมถึงการใช้ counseling การให้คำแนะนำการโค้ชบิวไกตะล่อมผู้เรียนได้หมดเลยค่ะ โดย IMTEAC Model เนี่ยเกี่ยวข้องแล้วก็ส่งเสริมสมรรถนะหลัก หก สมรรถนะด้วยกัน สมรรถนะได้แก่ การจัดการตนเอง การคิดขั้นสูง การสื่อสาร การรวมพลังทำงานเป็นทีม การเป็นพลเมืองเข้มแข็ง การอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน ส่วน IMTEAC Model เนี่ยมี หก ขั้นตอนด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง เตรียมความพร้อมก่อนเริ่มเรียนรู้นะตัวย่อคือตัว I ต่อมาสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ M ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เดิม T ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ E แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง A แล้วก็ประมวลสรุปผลกลั่นองค์ความรู้ตัว C นะคะ ในความหมายของการจัดการตนเองก็คือการรู้จักรักเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น การพัฒนาปัญญาภายใน ตั้งเป้าหมายในชีวิต และกำกับตนเองในการเรียนรู้และใช้ชีวิต การจัดการอารมณ์และความเครียด รวมถึงการจัดการปัญหาและภาวะวิกฤต สามารถฟื้นคืนสู่สภาวะสมดุล เพื่อไปสู่ความสำเร็จของเป้าหมายในชีวิต มีสุขภาวะที่ดีและมีสัมพันธภาพกับผู้อื่นได้ดี ต่อมาการคิดขั้นสูง การคิดขั้นสูงในที่นี้ก็ความหมายคือ สามารถคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์และตัดสินใจอย่างมีวิจารณญาณบนหลักเหตุผล อย่างรอบด้านโดยใช้คุณธรรมกำกับการตัดสินใจได้อย่างมีวิจารณญาณ มีความสามารถคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลด้วยความเข้าใจ ถึงความเชื่อมโยงของสรรพสิ่งที่มีอยู่ร่วมกันอย่างเป็นระบบ ใช้จินตนาการและความรู้สร้างทางเลือกใหม่ เพื่อการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างมีเป้าหมาย การคิดขั้นสูงในที่นี้ก็จะเป็นระดับของการคิดในลักษณะวิเคราะห์นะคะ สังเคราะห์แล้วก็ประเมินค่า หรือการคิดวิเคราะห์ประเมินค่าสร้างสรรค์ ซึ่ง keyword สำคัญก็คือว่าทำยังไงที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้สร้างสรรค์นวัตกรรม นวัตกรรมในที่นี้อาจจะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา เป็น how to ในการบริหารจัดการอะไรบางอย่าง หรือเป็นร่างนะคะ เป็นร่างนวัตกรรม ร่างที่จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ หรือเป็นโครงร่างทำเป็นโมเดลทำเป็นแบบจำลอง หรือทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ได้จริงๆ
การสื่อสารในที่นี้ไม่ใช่การพูดคุยแบบปกติ หรือไม่ใช่การแบบถามแล้วก็เด็กตอบเป็นคำๆ การใช้คำถามปลายปิดอันนี้ก็ไม่ใช่ รวมถึงไม่ใช่การใช้คำถามปลายเปิดที่คำตอบปิด เช่น อ่า วันนี้พวกเรามาโรงเรียนกันยังไงบ้าง
ความหมายก็คือว่ามีความสามารถในการรับรู้รับฟังตีความและส่งสารด้วยภาษาต่างๆทั้งวจนะภาษาและอวจนะภาษาโดยใช้กระบวนการคิดซึ่งนำไปสู่การเรียนรู้เข้าใจในระบบคุณค่าการแก้ปัญหาร่วมกันผ่านกลวิธีการสื่อสารอย่างฉลาดรู้สร้างสรรค์มีพลังโดยคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม เพราะฉะนั้นเทคนิควิธีการที่จะทำให้เด็กได้สื่อสารตามสมรรถนะนี้ก็คือการใช้คำถามปลายเปิดที่ท้าทายน่าสนใจได้กระตุ้นความคิดได้นำไปสู่การแก้ไขปัญหาและเป็นการสื่อสารที่สร้างสรรค์นะคะต่อมาสมรรถนะที่สี่การรวมพลังทำงานเป็นทีมอันนี้เราก็คุ้นกันอยู่แล้วคือคำว่าทีม ในที่นี้สามารถจัดระบบและกระบวนการทำงานกิจการและการประกอบการใดๆของตนเองและร่วมกับผู้อื่นโดยใช้การรวมพลังทำงานเป็นทีมมีแผนขั้นตอนให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายมีภาวะผู้นำมีความโปร่งใสตรวจสอบได้มีการประสานความคิดเห็นที่แตกต่างสู่การตัดสินใจและการแก้ปัญหาเป็นทีมอย่างรับผิดชอบร่วมกันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและจัดการความขัดแย้งภายใต้สถานการณ์ที่ยุ่งยากเออจะไม่ใช่การแบ่งกลุ่มแล้วก็ให้ไปงานแล้วเด็กก็ไปหาคำตอบแล้วก็ออกมา present นะคะ การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ฟังดูค่อนข้างทางการนิดนึงนะคะ อาจจะฟังดูว่าเออมันไกลตัว แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆนะคะ หมายถึงการปฏิบัติตนอย่างรับผิดชอบในฐานะพลเมืองไทยและพลโลก รู้เคารพสิทธิเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น เคารพในกฎกติกาและกฎหมาย มีส่วนร่วมทางสังคมอย่างมีวิจารณญาณ อยู่ร่วมกับผู้อื่นท่ามกลางความหลากหลาย เห็นคุณค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มีบทบาทในการตัดสินใจและสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคม โดยยึดมั่นในความเท่าเทียมเป็นธรรม ค่านิยมประชาธิปไตยและสันติวิธี หรือสรุปเป็นคำง่ายๆนะคะ แค่สองพยางค์ก็คือคำว่า ให้เกียรตินะคะ หรือเพิ่มอีกพยางค์หนึ่งคือการให้เกียรติ การให้เกียรติเมื่อเราเหมือนกับให้เกียรติผู้อื่น ให้เกียรติตนเองให้เกียรติผู้อื่น มันจะอยู่บนการเคารพนะคะในกฎกติกา เมื่อเราเคารพผู้อื่นปุ๊บเนี่ย เราจะตระหนักเราจะแบบคำนึงถึงผู้อื่น เราจะแบบไม่ไปเบียดเบียน หรือไม่ไปก้าวล่วง หรือไม่ไปล่วงเกิน หรือไม่ไปกระทบสิทธิ์ของผู้อื่น เพราะฉะนั้นก็จะตามมาหมดเลยก็คือเรื่องของ กฎกติกากฎหมาย การเเห็นคุณค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะ แล้วก็ สิ่งเหล่านี้ก็จะสร้างความเท่าเทียมเป็นธรรมนะคะ แล้วก็จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติวิธี เพราะเราไม่ได้เบียดเบียนกัน เราให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทั้งคำพูด สีหน้าแววตา ภาษากาย ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็ทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้น ต่อมาการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน ตรงนี้อาจจะดูว่าโห มันดูยิ่งใหญ่และไกลตัว ซึ่งตามจริงแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเราเองใกล้ตัว ก็คือณปัจจุบันเราจะอยู่ในที่มีความสุขและยั่งยืนนะคะ ความหมายก็คือว่ามีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับปรากฏการณ์ของโลกและเอกภพ และความสัมพันธ์ของคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ธรรมชาติในชีวิตประจำวัน ใช้และรู้เท่าทันวิทยาการเทคโนโลยี มีความอยากรู้อยากเห็น ช่างสังเกต เห็นคุณค่า สามารถแก้ปัญหา หรือสร้างสรรค์นวัตกรรมได้ เพื่อการดำรงชีวิตและอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน ตรงนี้เราอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไร โอ้ ดูไกลตัว ซึ่งตามจริงแล้วคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็คือหลักเหตุและผลนะคะ ถ้าเราอยู่บนหลักเหตุและผลการใช้ชีวิตในขณะเดียวกัน เราก็เหมือนกับอยู่กับธรรมชาตินะคะ สิ่งแวดล้อม แล้วก็วิทยาการได้ สมดุลนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยอยู่ได้อย่างมีความสุข แล้วก็ยั่งยืน รวมถึงตรงนี้ก็จะไปเชื่อมโยงกับการคิดขั้นสูงก็คือ มีเรื่องของการแก้ปัญหาแล้วก็สร้างสรรค์นวัตกรรมด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีคุณลักษณะใฝ่เรียนรู้เกี่ยวข้องก็คือ อยากรู้อยากเห็นช่างสังเกตนะคะ แล้วตรงนี้ก็ไปเชื่อมกับ เรื่องของการเห็นคุณค่าด้วยนะคะ ซึ่งการเห็นคุณค่าก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ก็คือคิดได้ คิดได้ทำเป็นเห็นคุณค่านะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ คราวนี้สมรรถนะและเกี่ยวข้องยังไงนะคะ หรือว่าการสอนโดยใช้ IMTEAC Model หรือ IMTEAC Model เนี่ยจะส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนอย่างไรนะคะ ก็มาเรียนรู้กันนิดนึงนะคะ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มเรียนรู้ ถามว่าทำไมต้องเตรียมความพร้อม นึกถึงถ้าผู้เรียนไม่ชอบวิชาที่เราสอนถ้าผู้เรียนไม่เปิดใจหรือว่ารู้สึกว่าวิชาที่เราสอนเนี่ยเนื้อหายากซับซ้อนนะคะ เอ๊ะทำไงให้ผู้เรียนเนี่ยเปิดใจแล้วก็พร้อมอยากที่จะเรียนนะคะ หรือถ้าผู้เรียนเนี่ยเรียนมา หกวิชาละนะคะ หรือวิชาที่เราสอนเป็นคาบสุดท้าย ตลอดทั้งวันเนี่ยเรียนอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว ล้าละทำยังไงที่จะสลัดหรือทำให้ความหนักหน่วง เหล่านี้หลุดไปนะคะ อีกประการหนึ่งก็คือว่า ผู้เรียนอาจจะมีปัญหาส่วนตัว หรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง กับเพื่อนนะคะ หรือกับคุณครูท่านใดท่านหนึ่ง หรือภายในโรงเรียน หรืออะไรก็แล้วแต่ปัญหาเหล่านี้ถ้ามันยังอยู่ในใจเด็ก เด็กก็ยังไม่พร้อมที่จะเรียน เพราะฉะนั้นกิจกรรมในขั้นเตรียมความพร้อมก็คือทำยังไงให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมสนุกสนานมีความสุข โดยเฉพาะสร้างความตื่นตัวตื่นเต้นให้ alert นะคะ แล้วก็สร้างจินตนาการแปลกใหม่ท้าทาย กระตุ้นนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ดังนั้นในขั้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการใช้เกม การแข่งขันนะคะ ในเวลาที่จำกัดคำว่าในเวลาที่จำกัดก็แปลว่าจะเป็นช่วงที่มันสั้นๆนะคะ ภายในไม่กี่วิ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อ่ะสมมติหนึ่งนาทีสองนาทีห้านาทีในเวลาที่จำกัดลักษณะนี้อันนี้นานไป ก็จะความตื่นเต้นตื่นตัวก็จะแผ่วลง เพราะฉะนั้นถ้าผู้เรียนได้เป็นไงคะ ได้ ได้คิดนะคะ ได้แก้ปัญหา ได้ร่วมแข่งขันในเวลาที่จำกัด ก็จะไป ส่งเสริมสมรรถนะการจัดการตนเองค่ะ เพราะมันมีเรื่องของการแก้ปัญหาด้วย มีเรื่องของสัมพันธภาพ แล้วก็มีเรื่องของการจัดการอารมณ์และความเครียดด้วยนะคะ ส่วนถ้าปัญหาที่เราให้ได้เล่นแข่งขันเนี่ยใช้กระบวนการคิดก็อาจจะไปส่งเสริมนะคะเรื่องของการคิดขั้นสูงนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้เป็นเต็มรูปแบบแต่เริ่มเริ่มละนะคะ ต่อมาถ้าเกิดว่าในการแข่งขันเนี่ยได้สื่อสารกันนะคะ ได้ช่วยกันนะคะ อันนี้ก็มาเริ่มมานะคะ แล้วก็ทำงานเป็นทีมนะคะ แล้วก็การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ให้เกียรติตนเองให้เกียรติผู้อื่นนะคะ การอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืนใฝ่เรียนใฝ่รู้นะคะ alert นะคะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่หนึ่งเพราะฉะนั้นทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า หลักการสำคัญก็คือว่าทำไงให้เด็กตื่นตัวตื่นเต้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติมาถึงอ่านักเรียนทายซิว่าวันนี้เราจะเรียนอะไร <laughs> คำถามคือว่าตื่นเต้นไหมตื่นตัวไหมนะคะถ้าสมมติถ้าให้เต็มสิบตื่นเต้นตื่นตัวเนี่ยไปถึงระดับสิบไหมนะคะ ต่อมาเมื่อผู้เรียนเปิดใจแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะคะ แล้วก็มาขั้นที่สองต่อเลยก็คือสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้นะคะ ซึ่งขั้นนี้เป็นขั้นที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำคัญยังไง การที่เราจะเปลี่ยนความคิด ทัศนคติ การกระทำพฤติกรรม หรือนิสัยนะคะ หรือสิ่งใดๆก็ตามที่ไม่พึงประสงค์ เราไม่สามารถใช้การบอกการสั่งการสอนนะคะ การบอกกฎระเบียบกติกามารยาทดีไม่ดีถูกผิด สิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ทำให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงเลย เราพิสูจน์ยังไงนะคะ ก็พิสูจน์จากการที่ เราบอกผู้เรียนสมมตินะคะเราบอกผู้เรียนหรือผู้เรียนได้รับการบอกจากคุณครูเนี่ยตั้งแต่ป หนึ่ง นะคะวันหนึ่งกี่ครั้ง วิชาหนึ่งกี่หน วันหนึ่งกี่ครั้งนะคะแล้วก็ตลอดทั้งวันรวมแล้วเนี่ยนักศึกษาเคยตอบว่าอาจจะ ห้าสิบถึงร้อยนะคะ แล้วคูณจำนวนเดือนหรือคูณปีเข้าไปนะคะ บางทีเนี่ย เคยคำนวณเล่นๆกันว่า สมมติถ้าเราได้รับการบอกห้ามนะคะอย่าทำนู่นอย่าทำนี่ห้ามอะไรบ้างนะคะ สมมติ ห้าหมื่นถึงแสนหนคำถามก็คือว่า ห้าหมื่นถึงแสนหน มันเยอะมากเลย แล้วหรือว่าแต่ทำไมยังต้องบอกอยู่นะคะ ก็แปลว่าสิ่งเหล่านี้มันผ่าน ผ่านประสาทสัมผัสทางหู แต่ไม่ผ่านใจผู้เรียนนะคะ จึงไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ต้องบอกซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะคะ ดังนั้นการบอกการสั่งการสอนไม่ได้ทำให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างยั่งยืน เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนนิสัยไม่ใช่เลยนะคะ แต่การจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ได้ นี่ค่ะ ต้องใช้การสร้างแรงจูงใจนะคะ คือทำให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าความสำคัญของเรื่องเรื่องนั้นนะคะ ของบทเรียนของเรื่องเรื่องนั้น เป็นการสอนชีวิตหรือว่าสอนทักษะชีวิตผ่านวิชานะคะ แล้วใช้ยังไงล่ะ ใช้ story ค่ะ ใช้เรื่องราวนะคะ เรื่องราวที่มันแบบ แปลกใหม่ ท้าทาย มีจินตนาการ คาดเดาไม่ได้นะคะ แล้วก็มีความดราม่าหรือว่ามีจุด peak มีเรื่องราวที่ peak นะคะ แล้วก็ทำให้ผู้เรียนเนี่ยเหมือนกับอินนะคะ แล้วก็สัมผัสใจ แล้วที่สำคัญอีกเทคนิคหนึ่งก็คือว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องราวเหล่านี้เราก็ตั้งคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจ หรือเรา spoil หรือว่าเขาเรียกว่า เเราเกริ่นนะคะ เพื่อให้เด็กเนี่ยอยากที่จะรู้เรื่องราวของ story เรื่องนี้นะคะ แล้วก็เมื่อเราเกริ่นแล้วก็เพื่อให้เด็กเนี่ยตั้งใจที่จะหาคำตอบ แล้วก็ตั้งใจชมสื่อที่เราเตรียมมานะคะ หรือตั้งใจฟังสื่อที่เราเตรียมมา หลังจากนั้นเมื่อจบเรื่องราวแล้ว เราก็ตั้งคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจนะคะ ซึ่ง เป็นคำถามที่ตอนต้นเราได้ถามไว้ แล้วก็มาสรุปร่วมกันนะคะ ความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ซึ่ง story เรื่องราวเนี้ยได้แก่อะไรบ้างก็คือนิทานแอนิเมชันนะคะ case study หรือบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจ ข่าว คลิปโฆษณานะคะ การแสดงอะไรก็ได้ค่ะที่ เชื่อมโยงที่ตอบโจทย์นะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาบทเรียนแล้วก็เกี่ยวข้องกับการสร้างแรงจูงใจ ให้ผู้เรียนได้เห็นคุณค่าความสำคัญของเรื่องนะคะ ที่จะเรียนนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะไปตอบโจทย์นะคะ หรือว่าส่งเสริมสมรรถนะ การจัดการตนเอง การคิดขั้นสูง การสื่อสาร การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และก็การอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืนนะคะ จากการที่เราได้เล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ หรือได้ข้อคิดที่อินสัมผัสใจแล้ว จากเรื่องราวนั้นนำมาต่อยอดด้วยการถามประสบการณ์เดิมของผู้เรียนว่า เหตุการณ์ไหนที่ตึ๊ดๆๆเกี่ยวข้องกับบทเรียนเมื่อสักครู่นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราเล่าในขั้นตอนที่สองเหตุการณ์ไหนที่โหแบบที่สุดเลยที่เราเคยมีประสบการณ์ด้านนี้ ช่วยมาแบ่งปันให้เพื่อนได้ได้ฟังกันนิดนึงหรือว่าช่วยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ได้เรียนรู้กัน แล้วผู้เรียนเนี่ยก็ได้มาเล่านะคะ การเล่าเรื่องราวเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ย ตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเอง ในขณะเดียวกันเพื่อนก็ได้เรียนรู้สิ่งที่ผู้เรียนออกมาเล่า ก็ตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตัวเพื่อนนะคะ ได้จัดการอารมณ์ความเครียดได้กลับไปเหมือนกับทำความเข้าใจ หรือก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์ในอดีตนะคะ เรียนรู้สิ่งนั้นแล้วก็ก้าวข้ามผ่านนะคะ อาจจะเป็นประสบการณ์ด้านลบ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เด็กเนี่ยได้เข้มแข็งขึ้นนะคะ ถ้าเป็นประสบการณ์ด้านบวกก็ทำให้เด็กเนี่ยเหมือนกับเติมเต็ม self หรือความสุขความภาคภูมิใจ อันนี้เด็กก็จะได้กระบวนการคิดขั้นสูงด้วยนะคะ ได้ประมวล ได้คิดนะคะ แล้วก็ได้กลั่นกรองเรียบเรียง ได้การสื่อสาร แล้วก็ได้เรื่องของคุณลักษณะการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งนะคะ การอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืนนะคะ ก็จะเป็นการสะท้อนความคิดความรู้ความรู้สึกหรือประสบการณ์ คราวนี้เดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะคะ ใต้คลิปนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของการสอนทักษะชีวิตผ่านวิชา หรือการสอนที่ ใช้โมเดล IMTEAC Model เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิด หก สมรรถนะนะ เมื่อถ่ายทอดประสบการณ์เดิมละก็มาต่อยอดสู่การร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ โดยมี case study หรือว่าประเด็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็นำมาเชื่อมโยงนำมาให้ผู้เรียนเนี่ยได้แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ เป็นโจทย์ใหม่ที่ท้าทายแต่ยังเกี่ยวข้องหรือเป็นประเด็นที่เอ่อเป็นประเด็นเดียวกันกับตั้งแต่ขั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ มาเป็นประเด็นเดียวกัน แล้วก็ในขณะที่เป็นประสบการณ์ใหม่นั้นก็ไม่ยากหรือไม่ง่ายเกินไป ผู้เรียนสามารถที่จะเหมือนกับใช้ความตั้งใจนะคะ แล้วก็ไปถึงได้ ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะ ให้ให้ฟังท้ายคลิป ก็จะไปตอบโจทย์สมรรถนะทั้งหกสมรรถนะเลยนะคะ ต่อมาการแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง หลังจากที่ได้โจทย์ที่ท้าทายเมื่อสักครู่ได้กระบวนการคิดละ ก็นำมาสู่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่นะคะ การแก้ไขปัญหา การได้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้ฝึกกระบวนการคิดขั้นสูงนะคะ อาจจะเป็นนวัตกรรมในที่อาจจะเป็นแนวคิด เป็น how to เป็นโครงร่าง เป็นร่างรูปแบบ เป็นร่างโมเดล เป็นผลงาน เป็นสิ่งประดิษฐ์ เป็นคอนเทนต์ หรือเป็นเหมือนกับ know how อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เด็กก็จะได้ หรือว่าผู้เรียนก็จะได้เหมือนกับท้าทายนะคะ ท้าทายความสามารถแล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าในขั้นนี้นี่สามารถใช้จินตนาการมาสร้างสรรค์นะคะ นวัตกรรมได้